สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดู Cat สามศูนย์ ดี ทู ตักดินใส่ดั้ม Fuso สายฟ้าลูกผสมอีกแล้ว เจ้า Cat สามศูนย์ ดี ทู ครับ จานตองครับ เป็นผู้บังคับควบคุม control นี่ จัดเต็มอุ้มเลยครับ นี่นิ่มๆเลย ผู้มากประสบการณ์ วันนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ได้รับหน้าที่มอบหมายให้มาขับเจ้าสายฟ้าครับ จานไก่หยุดหนึ่งวัน โดยไม่ทราบสาเหตุก็วันนี้รับหน้าที่ขับเจ้าสายฟ้าไปหนึ่งวันครับ เกรดเดอร์ของเราก็ยังจอดอยู่ครับ เกรดทรายเสร็จเมื่อวานก็จอดรองานอยู่ครับ ก็เจ้าดีทูคันนี้ก็ยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่ครับ แม้จะหลายปีแล้ว และก็ผ่านคนขับมาหลายมือ <laughs> ผ่านคนขับมาหลายมือ อันโชคโชน นี่ การใส่ดินของจานตองครับ เราก็ยังรักษา กฎ จราจรกฎหมายอยู่ครับ ก็เราจะไม่ใส่เยอะ เราก็ใส่ แค่น้ำหนักเขากำหนดให้ครับ นี่ น่าจะ น่าจะพอแล้วล่ะครับ นี่เจ้าสายฟ้าข้างในของเราก็ ออกจะ วุ่นวายหน่อยข้างในรถ ก็ยังเป็นเกียร์ อีตันเหมือนเดิมครับ โอ้ เกียร์ออกจะแข็งๆหน่อย นี่ เสียงเทอร์โบหอนดังๆเลยครับฟู ก็ งานนี้ก็มีรถ พ่วงมาช่วยวิ่งครับรถพ่วงถอดตัวลูกออก แล้วเอาตัวแม่วิ่ง หลายคันอยู่ครับ ระยะทางก็ไปกลับ ประมาณ สิบกว่ากิโล อือทางนืดอืดอืดอืด ตัวนี้เป็นบ่อดินของเราเองครับเราซื้อไว้หลายปีแล้วดินก็ยัง เยอะอยู่ นี่เราก็มาถึงที่ลงแล้วครับหน้างาน หน้างานก็อยู่ข้างในเลยครับรอคิวเทอยู่ นี่ครับรถพ่วงของเราก็มาช่วยวิ่ง มาหลายคันอยู่ครับ หัวข่าวหรือ ถอยไปน้อนี่นอ หัวเข้าหรือเปล่า นะครับ มาร์คซิกซูเปอร์ลุงพลก็ จอดอยู่หน้างานครับคอยสเปรย์ ตรงนี้ที่ผมเอารถเกรดมาขึ้น ถนนดินไว้ครับตรงนี้เอารถเกรดมาซ่อร่องขึ้นรูปถนนไว้ แล้วเราก็เอาดินมาเสริมครับตรงนี้ ก็ยังอยู่เขตชายแดนครับตรงนี้ สุดเขตของหมู่บ้านครับ ของคนา สัตว์ตำเมือง ก่อนหน้างานเราก็จะมีรถบดเจ้าไดนาแพกแล้วก็ รถไถ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ คอยดันกองล้มกองแล้วก็บดอัด เดี๋ยวผมขอกลับหัวก่อนครับ <laughs> ไม่มีขาติดกระจก เนี่ยครับถอยมาถึงที่หมายเทแล้วครับ ไหนคน ก็ลงเรียบร้อยครับ ลงมาลงเรียบร้อย วันนี้ก็รับหน้าที่ขับเจ้าสายฟ้าครับหนึ่งวัน หนุ่มโจก็ เป็นรับเป็นคนรับหน้าที่ล้มกองครับจานพลก็บดอัดตาม นี่ ครับ ก็ไปเอาอีกครับ วันนี้น่าจะทั้งวัน เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ